สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรัฐบาลไทยผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้เนาะเราก็จะเอาแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดเนาะวันอาทิตย์นี้ ก็ลุ้นกันสำหรับรัฐบาลไทย ในคลิปนี้ก็จะมีของ เลขล็อกอุดรเนาะเลขล็อกอุดรเข้าเต็มๆค่ะ เต็มๆและตรงๆเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถ้าใครได้ติดตามถ้าผู้ใดได้เป็น FC แฟนคลับ รักเดียวใจเดียวของเพิ่นก็คงจะเห็นแนวทางเนาะเพราะว่าแอดลงให้อยู่ เอาที่ตัวเด่นนะคะเด่นที่8แล้วก็2ตัวเน้นๆให้ที่87ตรงๆเนาะสำหรับเลขล็อกอุดรกับรัฐบาลไทย แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมีของเซียนๆหลายๆเซียนอยู่เนาะมีของอน้อยน้ำโชค มีของตาบรรทัด มีของล็อกเทียนค่ะ ของล็อกเทียนทะเล ของเจ๊ปากแดง แนวทางในคลิปนี้เนาะ เจตาพารวยค่ะ ของอเพชรค่ะ ของล็อกหนองบัว แล้วก็ของชอชัยชาญเนาะค่ะสำหรับสายดินมาเนาะ ในคลิปนี้ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทาง แนวทาง จากเซียนที่ให้มาวางทางช่องเนาะค่ะของเซียนหนุ่มรัฐบาลไทยที่ให้มาต่อเนื่องต่องวดกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะแล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ ย้ำเตือนเสมอค่ะเลขทุกตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่านะคะ นี่ก็อาจจะมีข่าวไม่รู้ก็ต้องขออภัยสำหรับ แทนเซียนๆเนาะ มาตามต่อค่ะ วันอาทิตย์นี้ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นเนาะรัฐบาลไทยของล็อกอุดรเข้าเต็มๆที่87ค่ะ เน้นๆ87มาเบิ่งงวดนี้ว่าจะเป็นจังใดกันแน่สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะ รัฐบาลไทยต่องวดค่ะของล็อกอุดรสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่น4กับ2ค่ะ2ตัวให้ที่46 47 28 29เน้นที่46กับ29ค่ะ3ตัวให้ที่428 429ค่ะ เลข2ตัวเพิ่นก็เน้นที่46กับ29เนาะ เลข3ตัวให้ที่428กับ429เน้นที่429ค่ะของล็อกอุดร แนวทางรัฐบาลไทย มาต่อที่ของอ.น้อยนำโชคค่ะ ของอ.น้อยนำโชคให้มาครั้งแรกเนาะ แต่ว่าลาวพัฒนาเพิ่นก็วางได้หลายงวดแล้ว แต่ว่าแอดเพิ่งได้ขอรัฐบาลไทยมาลง ได้เข้าตัวเด่นค่ะ เด่นที่ 8 เนาะ แต่ว่าจับคู่อาจจะบ่เข้า บ่หมาน ต่องวดวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 เนาะค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่น 4 กับ 2 ค่ะ สองตัวให้ที่ 42 41 25 26 เน้นที่ 25 กับ 41 ค่ะ แนวทางเลขสองตัวของ อ.น้อยนำโชคกับตัวเน้นเพิ่นเนาะ เลขสามตัวให้ที่ 425 241 เน้นที่ 425 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวของ อ.น้อย ต่อที่ของตาบรรทัดค่ะ ของตาบรรทัดเข้าตัวรองเด่นเนาะ รองเด่นที่ 7 เลขจับคู่ไม่ผ่านเนาะค่ะ สำหรับรัฐบาลไทย แต่ว่าเด่นมา รองเด่นมา ต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ของตาบรรทัดให้เด่น 6 กับ 2 ค่ะ สองตัวให้ที่ 63 64 24 25 เน้นที่ 64 กับ 25 ค่ะ สามตัวให้ที่ 646 636 แล้วก็ 252 เน้นที่ 252 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นหางเดียวนะคะ ของตาบรรทัด มาต่อที่ของล็อกเทียนนะคะ ล็อกเทียนเข้าตัวเด่นค่ะ เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ เลขจับคู่บ่ฮอด ตัวเน้นตัวเจาะบ่มาเนาะ รัฐบาลไทยต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของล็อกเทียนให้เด่น 5 ค่ะ กับ 4 สองตัวให้ที่ 46 47 53 52 เน้นที่ 47 กับ 52 ค่ะ สามตัวให้ที่ 546 353 แล้วก็ 452 ค่ะ เน้นที่ 452 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวของล็อกเทียน มาต่อที่ของเจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดงเข้าตัวเด่นค่ะ เด่นที่ 7 ในคลิปนี้สายเด่นมาเนาะ จับคู่ไม่ถึง จับคู่ไม่มาเนาะค่ะ เด่นที่ 7 เข้าเต็มๆ อยู่สำหรับเลขเด่นเนาะ สองตัวมาตัว ต่องวดค่ะ ของเจ๊ปากแดง รัฐบาลไทย สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่น 4 กับ 8 ค่ะ สองตัวให้ที่ 46 47 81 80 เน้นที่ 46 กับ 80 ค่ะ เบิ้ลที่ สามตัวให้ที่ 480 874 เน้นที่ 480 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวเนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดงกับรัฐบาลไทย มาต่อที่ของเจ๊ตา เจ๊ตาก็เข้าตัวเด่นคือกันค่ะ เข้าตัวเด่น เด่นที่ 8 สองตัวไม่มาเนาะ ตามต่อเหมือนเดิมค่ะ วันที่ 16 นี้ วันอาทิตย์ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 1 กับ 4 ค่ะ สองตัวให้ที่ 18 19 46 47 เน้นที่ 18 กับ 46 ค่ะ เลขสามตัวให้ที่ 146 447 แล้วก็ 419 เน้นที่ 146 ค่ะ แนวทางของเจ๊ตาพารวย มาต่อที่ของ อ.เพชรค่ะ อ.เพชรก็เข้าตัวเด่นคือกันค่ะ มีแต่ตัวเด่นเนาะ สองตัวไปใหม่ตามใหม่ค่ะ แนวทางต่องวดของ อ.เพชร สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 5 ค่ะ รองที่ 4 สองตัวให้ที่ 51 52 45 46 เน้นที่ 51 กับ 46 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวให้ที่ 546 552 แล้วก็ 445 เน้นที่ 546 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวเนาะ ล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัวเข้าตัวรองเด่น จับคู่ จับคู่หลุดไปเนาะค่ะ จับคู่ไม่มา ต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดล็อกหนองบัวให้เด่น 4 ค่ะ รองที่ 0 สองตัวให้ที่ 48 47 01 02 เน้นที่ 47 กับ 02 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวให้ที่ 402 048 แล้วก็ 474 ค่ะ 474 เนาะ แนวทางของล็อกหนองบัว ของ ช.ชัยชาญค่ะ ช.ชัยชาญก็เข้าตัวเด่นค่ะ มาแต่ตัวเด่นค่ะ สองตัวมาตัว งวดนี้ไปใหม่และตามต่อเนาะ แนวทางต่องวดค่ะ วันที่ 16 ของ ช.ชัยชาญ รัฐบาลไทย สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่น 3 ค่ะ รองที่ 9 สองตัวให้ที่ 37 38 91 92 เน้นที่ 91 กับ 38 ค่ะ สามตัวให้ที่ 391 938 929 เน้นที่ 938 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวของ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆหลายๆเนาะที่ให้มาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ขอให้มันมาเฮงๆเนาะวันอาทิตย์นี้ รัฐบาลไทยปังๆกันยกช่อง ให้ FC ของล็อกกิก ทางช่องของเซียนหนุ่มมันๆ ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมเนาะค่ะ ช่วงนี้กำลังจะหนาว ก็ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของพร้อมเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ